วันนี้ครับกับงาน วิเคราะห์ปัญหา P0122 กับ อีซูซุ 4JJ รถ6ล้อรถ4ล้อเล็กนะครับ วาล์วปีกผีเสื้อมีปัญหา ขั้นตอนแรกนะครับก็มาเช็ค สายไฟก่อนนะครับ เช็คปลั๊กไฟนะครับ สายไฟขั้วที่ 6 นะครับว่าไฟ 5 โวลต์ออกมาหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวตรวจสอบกันนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่ วัดโวลต์นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คดูครับว่า ขั้วที่ 6 นะครับ ไฟ 5 โวลต์มาหรือเปล่า ไฟ 5 โวลต์มานะครับ โอเคครับ เรียบร้อย